Junior Girl เอ่อ
วัน
เพลง
เพลงที่เล่น
ที่พวกเราเล่นไปเมื่อกี้คือเพลงแพ้ทาง
กี้ แพ้ทา ง อะไรวะ
เออ
G-Folk เลยนะ
G-Folk Show Band
G-Folk Show Band
ค่ะ วันนี้พวกเรามาเป็นการ
เดี๋ยวดิ
ทดลองซ้อม คลิปหน้าเป็นอะไร อาทิตย์หน้า
คลิปหน้าจริง
จริง
อาทิตย์นี้อัด
อัด
เล่นปะ
ซ้อมซ้อม
อัดซ้อม
ชื่อว่าอะไร
เอายังเอายัง เอายัง
เอายังอ่ะ
นี่
เดี๋ยวดิครู
ฮะ
ตอนนี้ยังงงหมดเลย
G-Folk อะไร
อันก็ได้ปะ
Show Band
เขาแล้วค่อยคิดทีหลัง
เออ ก็ได้
เอออัดกันแล้วนะครูอัดแล้วพร้อมยัง
เอาไปแล้ว
พร้อมนะเดี๋ยวครูอัดแล้วนะ
แต่หนูยังไม่พร้อมอ่ะ
หนูว่าครูอัดไปตั้งนานแล้วนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
พี่ไม่ต้องเยอะไปไหนหรอก ใครไม่เคยคิดมา
มองไม่เห็น
กดอัดแล้วนะ
เลย
เจีย
เวลาที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอถึงเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ แต่เอาแต่เธอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนอยู่น่ารักได้ไหมใจฉันกำลังบ้า ใจฉันนั้นมันเสียหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ดอกไฟดูมาวันจากตัวก็ไม่กล้า ออกไป เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ ฉันเอาแต่เธอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักค งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย เอาไงกันดีล่ะหัวใจเอาไงกันดีล่ะความรักเธอทำให้ใจมันคิดและแพ้เป็นใจพูดตรงๆใจมันตะโกนว่าชอบเธอพอเธอจริงๆใจยืนงงเลยทำให้ใจมันตกลงรักเธอจนหมดฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย เอาไงกันดีล่ะหัวใจเอาไงกันดีล่ะความรักเธอทำให้ใจมันคิดและแพ้เป็นต้องพูดตรงๆใจมันตะโกนว่าชอบเธอพอเธอจริงๆใจยืนงงเลยทำให้ใจมันคิดว่าหลงรักเธอจนหมดใจ
ลืมหมดแล้วอะ
เอาเตรียมกันมายังไงอ่ะ
ลืมแล้ว
อ่ะใครก่อน อ่ะบิว
ทั้งหมดเลย
เยอะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะพวกเรามาจากวงจูเนียร์เกิร์ลค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาจากวงจูเนียร์เกิร์ล ค่ะ เพลงที่เล่นไปคือเพลงแพ้ทาง เอาใครล่ะ
ค่ะ อาทิตย์นี้นะคะเรามา
อั
อั
ดคลิปทดลอง
ดคลิปทดลองค่ะ ส่วนอาทิตย์หน้าค่ะ อัดคลิปจริง
จริง
แล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงต่อ
ก็ ติดตามได้ที่
โอ้เมื่อกี้คิดตั้งเยอะตั้งแยะเลยมีกดซับตะไคร้เอ่ยมีกดไลค์เอ่ยเพียบเลยอ่ะ
ที่หลังที่หลัง
ที่หลังหมดเลยค่ะครู
ที่หลัง
ติดตามได้ที่ YouTube G Folk Show Band ค่ะ
อ่า
ถูกแล้ว
เอาใหม่ดิช่อง YouTube อะไรนะ
G Folk
ช่อง YouTube ช่องอะไร
YouTube G Folk Show Band
ยี โฟกโชแบน
G-Folk
มิวสิกสปอร์ต
Music Sport ค่ะ
อะไรอ่ะ
มันเยอะจัดเลยเนี่ย ดนตรีต้องติดตามที่ช่องอะไร
อีโฟก
G Folk
จีฟู
Music Club
Music ค่ะ
มิวสิกค่ะ
อ่า กิจกรรมที่เราอัดคลิปนี้เราเรียกว่า
G-Folk
G-Folk
G-Folk อะไร
Show Band
เอ้
G-Folk Show Band
ย
G-Folk Show Band นะ ไหนสรุปยอด
นี่
สรุปยอดก็คือ
สรุปก็คือ
อย่าลืม
อย่าลืมกด
กด subscribe
Subscribe
กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
ไลค์กดแชร์
หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะด้วย